วิธีกดฝาสูงๆนะครับ ไม่ต้องยกล้อนะครับ นี่มันจะโค้งสวยตรงฐาน นะครับ จะเห็นว่าตรงฐานเนี่ยมันจะโค้งสวย เราไม่ต้องหนุนบล็อกนะครับ นะครับ เราเสริม เสริมบล็อกมาอย่างนี้นะครับ เอาอะคริลิกตัดอะคริลิกเสริมมานะครับ ให้โค้งแบบนี้ เวลาเรากดมามันก็จะโค้งสวยนะครับ ฝาหลังเราก็จะกดแบนธรรมดานะครับ ไม่ต้องเสริม อย่างนี้อย่างฝาหลังก็จะกดธรรมดา พอฝาหน้า ฝาหน้าพระเราสูง เราก็เสริมนะครับ ทำ ทำบล็อกเสริมขึ้นมาให้โค้งแบบนี้นะครับ เวลากดแล้วมันก็จะโค้งสวยนะ อันนี้ก็ใช้แอร์ปั๊มธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ใช้เป็นเครื่องกดธรรมดานะครับ กดมือกดอะไรก็ได้นะ ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเครื่องนะครับ ถ้าเป็นเครื่องกดมันก็จะทำให้กดสนิทขึ้นเฉยๆนะครับ หล่นให้นิ่มนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ เนี่ยครับ แล้วก็เป่าลม มันสูงครับ เราก็ใช้อะไรหนีบ หนีบช่วยกดข้างล่างนี้สักนิดนะครับ เพราะว่า ฝามันสูง นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เครื่องกดพิทวัฒน์ชัยนะครับ ธรรมดา เนี่ยจะเห็นว่ามันจะโค้ง จะใช้แอปปั๊มมันจะป่อง สวยเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะโค้งสวย ไอ้ตรงนี้มันย่นนี่มันย่นตรงข้างนอกก็เดี๋ยวพอเราตัดให้ใกล้มันก็ไม่ใช้ได้นะครับ เพราะว่า ตรงติดเนี่ยมันสนิท อันนี้เพราะมันสูงมันเลยย่นนะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยันท้าย เนี่ย ถ้าเราเอาแค่ใช้มันก็จะเรียบนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยถ้าดูเนี่ยมันจะเรียบ เนี่ยครับมันจะป่องสวย นี่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ